งครามโลกครั้งที่สอง คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เกิดขึ้นเมื่อไร สงครามโลกครั้งที่สองอาจจะนับได้ว่าเป็นสงครามครั้งรุนแรงและยิ่งใหญ่ที่สุด ช่วงเวลาการรบเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่ง กันยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วันที่ สอง กันยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด วันที่ หนึ่ง กันยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่เยอรมนีรุกรานโปแลนด์ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่ญี่ปุ่นรุกรานจีน วันเริ่มต้นสงครามจีน-ญี่ปุ่นครั้งที่สอง ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ญี่ปุ่นรุกรานแมนจูเรีย วันสิ้นสุดสงคราม สงครามในยุโรปสิ้นสุดเมื่อเยอรมนียอมจำนนในวันที่ แปด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในเอเชียยังดำเนินการต่อไปจนกระทั่งญี่ปุ่นยอมจำนนในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีเดียวกัน เกิดขึ้นกับใคร ประเทศที่มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้สองฝ่ายคือฝ่ายอักษะและฝ่ายพันธมิตร โดยประเทศเล็กๆ ส่วนใหญ่แล้วประเทศจะเข้าร่วมฝ่ายตามประเทศเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งเป็นส่วนใหญ่ ฝ่ายอักษะนำโดยเบนิโต มุสซิลินี นาซีเยอรมนี ฮิตเลอร์ญี่ปุ่น สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ และจอมพล ฝ่ายที่ก่อสงคราม ฝ่ายอักษะประกอบไปด้วยแกนนำหลักคือ เยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่น ในนามของกลุ่มอักษะโรม เบอร์ลิน โตเกียวที่มีการแถลงวัตถุประสงค์หลักในตอนต้นว่า เพื่อต่อต้านขบวนการคอมมิวนิสต์สากล ฝ่ายพันธมิตรนำโดยวินสตัน เชอร์ชิล สหภาพโซเวียต รัสเซียในปัจจุบัน ฝ่ายพันธมิตรประกอบไปด้วยอังกฤษ ฝรั่งเศส สหภาพโซเวียต และจีน สหรัฐอเมริกา ซึ่งประเทศทั้งห้านี้ต่อมาได้เป็นสมาชิกถาวรของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหภาพประชาชาติ เกิดขึ้นที่ไหน สถานที่ทำการรบ ยุโรป ยุโรปตะวันตกและตะวันออก เอเชียอาคเนย์ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และแอฟริกาตั้งต้น มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก ภูมิภาคตะวันออกกลาง ผลเป็นอย่างไร สงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีผลการจบสงครามคือ ฝ่ายสัมพันธมิตรชนะฝ่ายอักษะ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้สถาปนาการบริหารยึดครองในออสเตรียและเยอรมนี ออสเตรียนั้นได้กลายเป็นรัฐที่เป็นกลางทางการเมือง โดยไม่อิงกับกลุ่มการเมืองใดๆ ส่วนเยอรมนีนั้นถูกแบ่งออกเป็นเขตยึดครองฝั่งตะวันตกและตะวันออก ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมโดยฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกและสหภาพโซเวียตตามลำดับ โครงการขจัดความเป็นนาซีในเยอรมนีได้นำไปสู่การฟ้องอาชญากรรมสงครามนาซี การปลดอดีตผู้นำนาซีลงจากอำนาจ แต่ต่อมานโยบายนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นการนิรโทษกรรมและการยอมรับอดีตนาซีเข้ากับสังคมเยอรมนีตะวันตกอีกครั้ง เยอรมนีสูญเสียพื้นที่ไปหนึ่งในสี่จากพื้นที่เมื่อ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด พื้นที่ทางตะวันออกได้แก่ ไซไซลีเรีย ดอนมาร์ก และส่วนใหญ่ ผลของสงครามได้เปลี่ยนแปลงการวางแนวทางการเมืองและโครงสร้างสังคมของโลกสหประชาชาติ